เจมโดนกูแล้วโดนกูแล้ว
ลือไปเรื่อย
นะ
ผิด
นะ
ข่าวลือผิด
ข่าวลือใช่ไหม เอาละ
ว่าอะไร
ว่าเจไม่กลัวเมีย
ว่าจ้า พอแล้วครับ
นะพี่กลัว
ใช่เปล่าพี่น้อย ไม่จริงไม่จริงโอ้
พี่อ๋อหันซ้ายนิดนึง
ไม่จริง
หันซ้ายนิดนึง หันซ้ายนิดนึงมันจะออกนอกร่มนะครับ มัน เดี๋ยวต้องเข้าใจนะเพราะไก่ทอดเนี่ยเวลาเรามันเหลือแล้วมันจะเหนียวเนาะแจกตรงนี้แหละดีนะ เพราะเราไม่ได้คิดว่าจะไปซื้อไปฝากใครนะครับเราคือเรามาอุดหนุนแล้วก็ให้ FC ของบ่าวเวียนะครับตรงนี้ครับตลาดตรงนี้นะครับเป็นจุดขายของน้องเวียเขานะครับเราไม่ได้มาซื้อเพื่อที่จะไปแจกคนกกอกนะครับ เข้าใจนะครับเรามาโปรโมทร้านน้องเขาเพื่อที่น้องเขาจะได้มีคนซื้อเยอะๆรู้จักเยอะๆเนี่ยตอนนี้เราแจกเฉพาะ FC ของน้อง บ่าวเวียกันเด้อครับเข้าใจตามนี้นะครับ เรามาโปรโมทร้านให้น้องเวียเขา ลูกค้าเขาอยู่นี่นะครับลูกค้าเขาไม่ได้อยู่กกอก โอเคนะครับ นะครับเข้าใจเนาะโอเค ไอ้ที่เราต่างหากที่เราซื้อต่างหาก ที่โอนมาต่างหากก็ต่างหากนะครับ ตรงนี้เราจะแจก
ยิ้มด้วยเป็นไงไม่ยิ้มด้วย
ลูกค้าแล้วก็ FC ของบ่าวเวียเด้อครับเด้อโอเคเนาะเข้าใจตรงกันนะครับ
หน้าเลยค่ะไม่ได้
ไม่ต้องมาถามแล้วนะเจ้านิกได้ไหมคุณนิกได้ไหมเราเตรียมไว้แล้วนะครับ ตรงที่อยู่หน้าร้านเนี่ยคือแจก
ครับผม
ให้ FC ของบ่าวเวียเด้อโอเคชัดเจน
พี่ก็ได้ใจ
โอเคเนาะชัดเจนเนาะไม่ต้องบอกแล้วนะครับว่าจะไปฝากคนนู้นคนนี้เราเตรียมไว้แล้วนะครับ เราเตรียมไว้แล้ว ที่เรามาทำเพื่อโปรโมทร้านน้องเขา ไม่ต้องบอกไม่ต้องถามนะครับว่าไม่เอาไปฝากคนนู้นคนนี้อย่าถามนะครับ
ไก่นะครับไก่ดีนะครับ
ไหมคะ25 บาทล้วนๆเลยจ้า
นิกกี้ VIP นิกกี้คนเดียว400ไอ้200นะครับนิกกี้คนเดียว200
ดังดังดัง เดียวนะครับ
ขอบคุณมากครับ
พี่อ๋อสวัสดีครับ
เฮ้ย ว่าไงนี่
หายตัวมาครับ ชุดเคลื่อนที่เร็วครับ
เร็วเกิน
เร็วครับเร็ว
แล้วโจ้ว่าไงโจ้ว่าไง ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ลงก็กดร้องไปครับมีครูเพลงสดด้วยครับตอนนี้
ครูเพลงส่วนตัว
เนี่ยมีผู้เป็นส่วนตัวเลย
เปิดเผยได้ไหม
ผู้ดี
ได้ข่าวว่าโจ้เป็นตัวเต็งเลยนะครับในรายการนี้ใช่ไหม ตัวเต็งระดับต้นๆเลยนะครับ เพราะว่า เห็นในซุ่มซ้อมมา ประมาณเกือบอาทิตย์แล้วเนาะ
ใช่ครับผม
อะไรนะเพลงที่ว่าจะร้องซิงเกิลแรกอะไร
โอ้ภารกิจ
ไม่ที่ว่าเขาจะแต่งให้
เป็นสปริงครับผม
เขาดูชื่อเพลงอะไร เดี๋ยวเขาไปดูช่องน้องเบียร์นะครับ แจกไก่แถมเบียร์ไปเลย คงดี คงดีนะคุณประพันธ์ คุณจะซื้อมาฝากผมไหม เอามาสัก4 ป๋องฮะ LM แดงจ้า ขอบคุณนะครับ คุณต้นชวนเบียร์ไปร้องเพลงให้ผมไปครับ กดแล้วจ้าช่องบ่าวเบียร์ตอนนี้คนดูเยอะกว่าบ่าวต้น ก็ดูเยอะกว่าสิครับเขาแสนซับครับผม กดให้แล้วครับสวัสดีครับเป็นกำลังใจให้นะครับ ตอนนี้แลกของกันด้วยน่ารัก เขาถามยังแม้เขาตอบเพราะเราว่ายังไงเขาด่าลุงนะ ใครด่าลุงครับ เรื่องอะไรครับใครมาด่าลุง ขอบคุณสำหรับรูปหัวใจนะครับขอบคุณครับคุณสิทธิโชค ครับงด โต้ ตอบ